แม้ว่าการประชุม จี บี ซี จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดี และแม่ทัพภาคที่ สอง จะยืนยันว่าสถานการณ์มีแนวโน้มที่ดีขึ้น แต่ดูเหมือนว่าสันติภาพที่ได้มา มันยังคงเปราะบางและไม่น่าไว้วางใจ และในขณะเดียวกันกองทัพไทยก็ได้รับข่าวดี เมื่อสวีเดนยืนยันว่าจะลงนามเซ็นสัญญาขายฝูงบิน Gripen ชุดใหม่ให้เราในช่วงปลายเดือนสิงหาคมนี้ เป็นการตอกหน้าคำโกหกของเขมรที่พยายามจะปั่นข่าวว่าเราจะถูกระงับการขาย แต่ในขณะที่เรากำลังจะเสริมเขี้ยวเล็บสถานการณ์ที่ชายแดนกลับน่าสลดใจอย่างยิ่ง ที่หมู่บ้านภูมิสรอน ซึ่งอยู่ใกล้กับพื้นที่ปะทะ ประชาชนที่เคยอพยพไป เริ่มทยอยเดินทางกลับบ้านกันแล้ว แต่ไม่ใช่เพราะสถานการณ์ปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แต่เป็นเพราะศูนย์พักพิงหลายแห่งเริ่มปิดตัวลง เพื่อเตรียมพื้นที่ให้นักเรียนในช่วงเปิดเทอม พวกเขาต้องกลับมาใช้ชีวิตท่ามกลางความกังวลว่าการปะทะอาจจะเกิดขึ้นอีกครั้ง และสิ่งที่พวกเขากำลังเผชิญก็คือกลิ่นเหม็นเน่าที่ลอยมาตามลมเป็นระยะระยะ ซึ่งสันนิษฐานได้ว่าเป็นกลิ่นจากซากศพของทหารกัมพูชาที่ยังไม่ได้รับการเก็บกู้ โดยเฉพาะที่โซนภูมะเขือ กลิ่นมันรุนแรงมาก ถึงขนาดที่ว่าสวมหน้ากากอนามัยสามชั้นก็ยังเอาไม่อยู่ นี่คือสิ่งที่ตอกย้ำว่าแม้เสียงปืนจะเงียบไป แต่บาดแผลและซากเด่นของสงคราม มันยังคงอยู่ แต่ดูเหมือนว่าผู้นำของพวกเขาจะไม่ได้สนใจเรื่องนี้เลย เพราะล่าสุดนายกรัฐมนตรีฮุนมาเน็ตได้ออกมาโพสต์แสดงความยินดีกับความสำเร็จของการประชุม และเรียกร้องให้ทางการไทย ปล่อยทหารกัมพูชา สิบแปด นายที่เราควบคุมตัวไว้ออกมา ซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่ย้อนแย้งที่คุณเรียกร้องให้เราปล่อยคนของคุณ แต่กลับไม่เคยคิดที่จะจัดการกับศพทหารของตัวเองที่ถูกทอดทิ้ง ส่วนปัญหาเรื่องโดรนที่ยังคงป้วนเปี้ยนอยู่ แม่ทัพภาคที่ สอง ก็ยืนยันว่าเรามีเครื่องมือแอนติโดรนที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น และโดรนส่วนใหญ่ที่พบก็เป็นโดรนทั่วไป ไม่ใช่โดรนทางการทหาร แต่อย่างนั้นเราก็ยังคงต้องเฝ้าระวัง เพราะอย่างที่เห็นแม้จะมีการตกลงหยุดยิง แต่ถ้าฝ่ายใดเริ่มยิงก่อนก็ถือว่าขัดต่อมติทันที ซึ่งเรื่องนี้จะมีคณะผู้สังเกตการณ์จากอาเซียนคอยจับตาดูอยู่ คุณคิดว่าอะไรคือสาเหตุที่แท้จริงที่ทำให้รัฐบาลกัมพูชาไม่ยอมเก็บศพทหารของตัวเอง และคุณเชื่อมั่นในข้อตกลงหยุดยิงครั้งนี้มากน้อยแค่ไหน คอมเมนต์มาแสดงความคิดเห็นกันได้เลยครับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามช่องตามกระแส podcast สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ